ไม้สี่ที่เคยชนะซีเกมมาหลายครั้งนะ มีอาการบาดเจ็บ
ครับ
ไม่ลงเอา ตัวใหม่คนมาลงแล้วลงเป็นครั้งแรกไม่เคยลงซีเกมหรือเกมไหนมาก่อนโอเคเขาก็ตั้งใจดี นะสำหรับทีมชายเนี่ย เรามีปัญหาขลุกขลิกมา หลายวันแล้ว เนื่องจาก ไม้สองเนี่ย การวิ่ง100 เมตรแล้วก็เข้าเส้นเบียด ตีกับนักกีฬาที่เข้าเส้นด้วยกันมีอาการบาดเจ็บนะมีอาการ ที่กล้ามเนื้อมีปัญหาจึงไม่สามารถวิ่งเต็มที่แล้ว100%แต่ เราคงออกเขามากกว่านี้ไม่ได้
ครับ
พยายามดูแลแล้วก็ให้เขาวิ่งให้ได้นะฮะแล้วก็ จริงๆแล้วน้องทุกคนลงไปก็ทำงานเต็มที่นะเราเห็นอยู่ นะ วิ่งผลัด4 คูณ 100เนี่ย ผิดพลาดรับไม้แค่ไม้เดียวหาไปแล้ว 4-5 จุดเพราะฉะนั้นผมถึงบอกอยู่ตลอดเวลาว่าวิ่งผลัด4 คูณ 100นั้น มันมีปัญหาได้ทุกวินาทีถ้าพลาดนิดเดียวก็พลาดเลยนะก็ น้องๆทุกคนคงตั้งใจแล้วก็คิดว่านี่คือเกมเกมหนึ่งที่ผ่านไปแล้วเราคงตั้งใจ ที่จะ ทำ qualify โอลิมปิกปีหน้านะฮะ
รายการที่เหลือนี้เรายังเหลือลุ้นอะไรบ้างครับผม รายการที่เหลือ
ที่เหลือนี่เรา แต่ในเอเชียอินโดไม่มีวิ่งผลัดนะฮะ มีรายการอื่นๆแต่ว่า ปีหน้าเนี่ยเราจะส่งทีมไปอยู่อเมริกา แล้วไปวิ่ง World Relay ที่บาฮามัสนะฮะอันนี้คือแผนงานที่มีอยู่แล้ว ได้ติดต่อโค้ชชาวจาเมกาไว้แล้วนะก็ ต้องเดินต่อครับ การวิ่งผลัดเนี่ย มันมีโอกาสผิดพลาดได้แต่ครั้งนี้เนื่องจาก ตัวหลักๆมีอาการบาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บทำให้ไม่เต็มที่แล้วก็ การรับไม้ขาดความมั่นใจไปนิดหน่อยนะฮะทำให้พลาดครับ
รายการที่เหลือต่อจากนี้พี่มีลุ้นอะไรอีกบ้างครับ รายการที่เหลือจาก